มันเหนื่อยมันท้อมันงอมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
15M อะไรอย่างงี้ไหม
คือผมมันไม่
ครับ
ในใจผมมันไม่ต้องการอะไรเลยผมก็บอกแล้วว่าผมอยากให้คนที่แบบว่าดูแลแทนผมได้ดูแลแทนพี่ได้
อืม ครับ อืม
อย่างเราสองคนเข้ามาช่วงเย็น
อืม
ไอเนี้ยเป็นผู้นำแทนผม
อ่า
บอกพี่ต๊อดด้วยนะว่ากูมาแล้วเห็นกูใช่ไหมนี่เห็นกูใช่ไหมเออเห็นเออบอกพี่ต๊อดด้วยนะกูมา
อ่า อ่า
สักหน่อยปุ๊บขับรถไปไหนนี่แหละออกเกม ใช่
อืม
เข้าเฟสฟาร์มก่อนแล้วก็แบบ เดี๋ยวเพิ่งมีเรื่องเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวเรามีนัดมีตีอีก
ฮะ อ่า
ใช่ครับประมาณนั้น
มีตี
ใช่
เดือน
สิ้นเดือนนี้
นี้เราจะไม่มีตีเลยเหรอครับแล้วคุยเรื่องแก๊งหน่อยฮะนิดนึง
เดือนนี้ เดือนนี้ไม่น่ามีครับเดือนนี้ไม่น่ามีครับ
ครับ อ๋อมีแต่แก๊งอื่นตีกันแต่ว่าวันก็จะล่อเราแล้วไม่ใช่เหรอฮะเมื่อวาน
โอ้ยเขาล่อกันไปเลยครับ
ฮะ
เขาก็อยากโชว์ของประสิทธิภาพเอ้ยประสิทธิ
ประสิทธิภาพ
ใช่ครับก็น้องรักพี่อ่ะน้องสายฟ้าไง
อืม น้องรักมึงไม่ใช่เหรอสายฟ้า
ไม่ใช่
น้องรักมึงไม่ใช่เหรอ
เวลาเขาเจอพี่เขาก็บอกเอาไหมเอาไหมพอเขาเอาเข้าจริงเป็นไงอ่ะเจ็บไหมล่ะครับ
งอย งอย งอย
<laughs> โดนไป 15M เอ้ยวันนี้มารับตังค์ด้วย5 ล้าน
เออได้วันนี้รวยแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยทุ่มนึงเนี่ยแหละตอนต้องกลับไปเช็คชื่อแล้วนะ
อืม อืม อืม
วันนี้เข้าเกมไหมฮะ
เอาเข้าครับต้องเข้าไปเช็คดิ
เฮ้ยวันนี้คุณ stream มาหลายวันติดแล้วนะ 10 กว่าวันไม่เคยห่างเลย
โอ้ เป็นเดือนได้แล้วมั้งครับน้องถูกไหม
เออ stream ทุกวันเลยอ่ะ
อ่ะถึงวันไหนผมหยุดผมก็จะแบบว่า
อืมอืม อ่า
พยายามแบบทำเหมือนคนในแก๊งไงวันไหนผมหยุดนะหยุด stream ผมก็จะทำเหมือนคนในแก๊ง
ครับ
แวบไปในช่อง stream คนนู้นบ้างแวบไปในช่อง stream คนนี้บ้าง
อ่า
ให้รู้ว่ากูมา
อ๋อ
อืมใช่
แล้วมาแล้วเหม่อนี่มีจริงไหมครับหมายคือคนในแก๊งเนี่ยครับลองเล่า
มีครับ อ๋อมีครับ
ฮะฮะยังไงฮะ
อย่างยกตัวอย่างอย่างน้องรักพี่อ่ะน้องขวด
อ่า
เออ บอกพี่ต๊อดด้วยนะว่ากูมาแล้วเห็นกูใช่ไหมนี่เห็นกูใช่ไหมเออเห็นเออบอกพี่ต๊อดด้วยนะกูมา
อ่า อ่า
สักหน่อยปุ๊บขับรถไปไหนนี่แหละออกเกม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
ถามนายกว่าคนเนี้ยตัว bug ticket ไปบอกว่าตัว bug เขาบอกว่าไม่มี
อืม
ชื่อขวดไม่ได้อยู่เนี่ยไม่ on อยู่ในประเทศใช้เหลี่ยมครับใช้เหลี่ยมถาม
อ๋อเหลี่ยมเหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมถามนายก
ไม่แต่ไม้มันก็เก่งไงก็ต้องยอมรับไง
อ๋อ
skill play เราก็ดีไงตอนนี้เสียไม่ได้ก็คือมีปัญหาเรื่อง skill play นี่มีปัญหาไหมฮะ
skill play ผมว่าไม่ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ผมเรื่องอาวุธมากกว่ากับเรื่องของแค่นั้น
ครับ ครับ อืม
นอกนั้นเล่นได้ครับ
อ่าแล้วจริงๆไหมครับที่วันวันหนึ่งพูดแต่เรื่องเกมไม่พูดเรื่องสุตีนอะไรเลยต่อฮะช่วงนี้เป็นยังไงครับตุนตางครับอัปเดตให้พี่เปาฟังหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันไง
โอ้ช่วง พูดไปแล้วมัน
มันเหนื่อยมันท้อมันงอมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
15M อะไรอย่างงี้ไหม
คือผมมันไม่
ครับ
ในใจผมมันไม่ต้องการอะไรเลยผมก็บอกแล้วว่าผมอยากให้คนที่แบบว่าดูแลแทนผมได้ดูแลแทนพี่ได้
อืม ครับ อืม
อย่างเราสองคนเข้ามาช่วงเย็น
อืม
ไอเนี้ยเป็นผู้นำแทนผม
อ่า
ทำที่กูมอบหมายให้ก็พอไม่ต้องแบบแหลมแบบทำเยอะมากกว่านั้นหรอก
อืม
แหลมมากก็มีดีอย่างเงี้ยต้องโดนบ้องหู
อ่า อ่า
ใช่ผมให้ทำแค่เนี้ยเสือกทำเวอร์เกินอะไรอย่างเงี้ย
แหลมเยอะก็มีก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ไอ้หมง
ใช่ ไม่มีใครทำได้เลย เราก็ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ต้องลงมือเอง
ใช่
ใช่ฮะสุดท้ายเลือก
ไว้ใจได้เป็นไงอ่ะ 15M <laughs> ไม่ได้เงินนะโดน <laughs> แต่ผมก็คิดแล้วว่าถ้าเล่นอ่ะ 15M อ่ะ
ครับ
มันโดนค่าแบบ ค่าของด้วยค่าใบค่าอาวุธก็ต่างกันแล้วมัน
อ่าอ่าอ่า
อดเปรี้ยวไปกินหวาน
อ่า
หวานเจี๊ยบหมดจินเดียว
เออ
รอก่อนนะครับ
เขาดูเราอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เออ
ไม่ต้องแค่นี้หรอกขนาดเรา stream กัน2คนมันก็ยังดูเลยว่าไอ้ตอนไอ้เป่ามันทำอะไรกันวะ <laughs> จริงพี่จริงจริงจริง
ตอนนี้เขาก็ดูเราอยู่
ใช่
ใช่ฮะ
ประมาณนี้
แต่ว่าเมืองก็ยังไปได้ดีอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไร
มีครับ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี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 
โอเคไม่มีครับไม่มี
ก็โอเคแล้วเนาะ
อืม
วันนี้ก็ happy ดี โอ้6 โมงแล้ว
ครับ
ต้องให้เดี๋ยวเขาปล่อยให้ไอ้เหี้ยตัวนาฬิกากูไม่ <laughs> นาฬิกากูว่า
อะไรนะพี่
นาฬิกากูตาย มันไม่เขย่า
โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แพงครับ
อ๋อ
5,000ครับ5,000 5,000 6 โมงแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวเราคงต้องปล่อยตะไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวพี่เปาก็
กลับบ้านมา stream ด้วย
กลับบ้านก็ถึงบ้าน 3 ทุ่มครึ่ง stream 4 ทุ่มเดี๋ยวทันไป airdrop รูป2 แล้วกัน
อ๋อโอเคได้ครับได้เลย
ใช่ครับใช่ก็ให้ไอ้ตอนไปกินข้าวอะไรพี่เปาก็กลับกรุงเทพก่อนวันนี้สนุกไหมครับคนดูสนุกไหมครับเดี๋ยวไอ้ตากลับไป stream สุดท้ายก็เจอสักทีนะ แม่งนึกว่าวันนี้จะบิดกูนานนะนึกว่าจะบิดกูละ
ซื้อคอมให้ลูกเหรอครับพี่
จะเอาคีย์บอร์ดเขาชอบแบบเป็นแสง
อ๋อเป็นแสง
ของไอ้
หน้าตาลูกดูมืดมนเนาะ
ไม่แยกคีย์บอร์ดครับ แยกเฉพาะ
หาแสงลูกครับพี่ครับ เอาเขาเรียกว่าต้อนรับลูกค้า
อ่า
ให้ลูกค้ามีรอยยิ้มก็เขาก็ชอบไงพี่
ได้
มาแต่เที่ยงแล้วนึกว่ากลับแล้วครับ
อ๋อครับ
อ๋อตอนเนี่ยเหรอครับตัวบิดไงฮะตัวแข่งฮะตัวแดก
อ๋อ ไม่ใช่
<laughs> เงิน
เขาหมายถึงพี่
อ๋อผมเหรอครับอ๋อผมมาอยู่แล้วครับผมมาทุกวัน
นั่นน่ะจะเป็นน้องพี่
ข่าวว่าของแจกหมดแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยวผมเอาเสื้อตัวนี้ให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้เสื้อตัวนี้เดี๋ยวผมให้เสื้อตัวนี้ของแจกหมดละพี่เขาจะเอาของแจกหมดพี่ก็เผากูกลางไลฟ์เลย
อ๋อ <laughs>
ได้ นะ
โอเคครับก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวให้ไอ้ตะกลับไป
ไว้เจอกัน
stream แล้วก็พี่เปา
ขอบคุณนะขอบคุณคนดูทุกคนแล้วก็พี่ๆที่แบบเป็นตากล้องขอบคุณพี่เปาด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้ที่แบบให้
ใช่ครับ ขอบคุณ AMD ขอบคุณ
มาไลฟ์
AOC ขอบคุณ Lexa ขอบคุณ PN ขอบคุณ Onikoma ขอบคุณ Indifier
ใช่ครับขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลย
ใช่ เดี๋ยวคงได้เจอกันอีกขอบคุณ Dutch Mill ด้วย
เฮ้ย
นะครับขอบคุณน้ำท่อมฮะ
ไม่ จีบิดมองอยู่นะ ว่า จริงๆเขาบอกไอ้นี่มันพูดอะไรของมันมึงขายของกูสิ
เออ
เนี่ยจีบิดไงครับเครื่องดื่ม
เออ
Energy Drink กินแล้ว
เออ ครับ
อร่อยจริงๆนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
<laughs> ลองกินดูกระป๋องละ23 บาท
ครับแล้วคอมที่ไหนฮะคอมที่ไหนดีนะครับ
ก็
ร้านอันนั้นมึงบอกในร้านไหนนะร้านอะไรนะร้านไอ้นะ
อ๋อผมพูดผิดตอนนั้นมันปากพ้อย
อ่า พูดอะไรนะที่คอมร้านไหนดีนะร้านคอม
ร้านพี่เปา
ร้านไอ้เปา
โอ้โห
ร้านไอ้เปานะครับมันรับหลังกูร้อยมันก็ทำเป็นฟอร์มกูอย่างนี้แหละคือหลังกล้องมันก็มารับหลังมึงฟังกูนะคนดูมึงฟังกูนะไข่หวานเนี่ยเขาไม่คิดอะไรกับพี่เปาหรอกเขาอยาก
ไม่มี มึง ผมรู้หมดแล้ว
ได้เขาอยากพี่ฮะ โอเคที
ไป เจอกันนะพี่
เออเจอกัน เออเออ
ไปแล้วนะครับคนดูเจอกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
มาแล้วนะครับพี่สวัสดีครับพี่ ยอเดี๋ยวรอ
ปิดแล้วปิดไมค์แล้ว
เอาเหรอ
หนุกป่ะหนุกป่ะหนุกป่ะ ไม่แต่มันต้องกลับบ้านแล้วไงพี่หันพี่ดูนาฬิกาผิดนาฬิกาพี่ตายแค่6:10 6 โมงแล้ว น้องชายถ่ายรูปป่ะครับน้องชาย ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายรูปไหมเอ่ยถ่ายรูปกับตอนถ่ายรูปกับพี่เปาครับ ออกไลฟ์ไหมฮะอันนี้ออกไลฟ์ไหมฮะ ออกไลฟ์มาโอกาสเดียวเลยเนี่ยมานั่งตรงนี้มา มานั่งมามานั่งมามานั่งมา มานั่งมามานั่งมาเร็วมานั่งเร็ว มา เอาโอกาสเดียวเด้อน้องชาย ฮะ
เอาโทรศัพท์ผมอยู่
ชาร์จแบตอยู่ชาร์จแบตอยู่
ผมขอหน่อยได้ไหมครับ